กูไม่รู้นะเครื่องบินนี้มีน้ำมันเยอะขนาดไหนนะ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วไอ้เวรเลย เฮ้ยเครื่องบินโดนยิงเฮ้ยเครื่องบินโดนยิง
กูขโมย อ้าว
มันลดทีละหนึ่งมึงเห็นไหมเนี่ย
พี่ได้ ได้ที่ปลายดอก
เออเออ สวยสวยน้อง ลองระวังเครื่องบินด้วยนะ
ไปไป
ได้อะไรมั่งอ่ะได้เยอะไหม
ได้ได้ที่ปลายดอกหนึ่งอันวันนี้ได้เปิด
เฮ้ยเฮ้ยนะมึงเห็นไหมนะมึงเห็นไหมนะมึงอย่าโดดมาช่องที่ว่างนะมึงล่วงไปข้างล่างนะบอกให้
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่หันให้เดี๋ยวพี่หันให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคำดาวจับจับใจเย็นเย็นกูขับเครื่องบินกูไม่ได้ขับรถ พอมันเกมรัดมันขับยาก กูใช้สติสตั้ง เออสวยมากน้องสวยมากเอ้ยสบายละไปไหน
ไปไป L สิบเอ็ดนะพี่
สบายสบายแล้วพี่ได้สบายแล้วจะไปไหนเนี่ย
มึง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 เลือดตกไหมเนี่ยวะ
เออไม่ตกครับเพื่อนแปดสิบสอง ไปไหน
L สิบเอ็ด L สิบเอ็ด
เอส เอส อยู่ไหนอ๋อใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ย
ใคร
โดนยิง
แล้วใครยิง
โดนยิงอ่ะกูโดนยิงอุ้ย
โดนยิง
เอ้าไอ้โปวะน่ะ
อุ้ย
อันนี้บ้านเราไปใช่ปะ
มีคนแชร์แล้ว
ไอ้อันนี้บ้านเราไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก่งมาก
ไม่ใช่
เอลซีอยู่ข้างไหนวะ
นู่นอยู่ฝั่งมันนั่นแหละ
ตื่นเต้น L สิบเอ็ดอะ พี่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 
ไอ้เหี้ย
จอบขอโทษมีคนแชร์ไอ้เหี้ย ใครแชร์ตอนนี้วะ
อะไร
ไอ้ ไอ้ สติหายเลยอ่ะใครแชร์อ่ะโอ้บอลบอลแชร์โอ้ขอบคุณครับทีหลังไอ้แชร์ตอนนี้นะครับ โอ้ ไอ้ ไหนอะ
เฮ้ยใครขี่ฮอมา
โอ้ กูแน่นอน
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เฮลโล
มาดิ โลฮีเลยคนไทย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
จะไปไหน
ไป ไปดูที่ทำเล ไปดูบินดูที่ที่ไหนไม่ค่อยมีบ้านนะแถวนั้นแหละ
<coughs> โอ้สัตว์
อู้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 
โอ้มึงโดนปะมึงโดนปะ
อู้โดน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 
เจ็บปะเจ็บปะ
อู้หนีหนีหนักหนีหนีเจ็บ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 
เจ็บไหมมึงเจ็บไหม เออโอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้วเพื่อน
อ่าเลือดไหลเก้า
มึงมึงปั๊มยาไม่ได้เหรอข้างบนอ่ะ
ทำอยู่
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยคนมึงเห็นคนข้างล่างไหมสายกู
มึงดูดิตรงไหนไหม
ไอ้เหี้ยสายกูไอ้บ้านใหญ่ๆข้างหลังเราอ่ะเห็นไหม
ไหน เออเออ
มีคน
เห็นเห็น
น่ามันยิงอยู่ไหมน่ะน่ามันยิงเราน่ะไอ้เหี้ยยิงจังเลย
อ่ะตรงไหนไม่ค่อยมีบ้านอ่ะตรงไหนไม่ค่อยมีบ้านอ่ะแถวนั้นแหละ
มึงก็ช่วยกูหาดิเฮ้ยมีฮออีกอ่ะลำมึงเอาปืนยิงไหมกูไล่มัน
เออนี่นี่นี่เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ที่ไหนวะ
ไม่ไม่มึงมึงเห็นฮอไหมฮอข้างบนมึงมีปืนไหมเนี่ย
เพนหยาน
ไอ้จ๊อบมึงเห็นเห็นมึงมีปืนไหมเนี่ยกูจะพาขับฮอ
อะ ไม่มีกูมีธนู
เออเอาธนูยิงมันเลยบนฮอมันอะลูก
ฮอไหนอะไร
แบบข้างหน้ามึงไม่เห็นเหรอฮออะ
ฮอใหญ่อะ
นั่นน่ะฮออะฮออะไรไม่รู้น่ะฮอเล็กไม่ใช่เหรอ
ไหนฝั่งขวาใช่ไหม
ข้างหน้ากูเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะกูยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เอา เออเราไม่ต้องไปก็ได้
ไหนข้างหน้าไหน
ตรงนี้ตรงนี้มันก็ได้อยู่นะจ๊อบแต่มันมีบ้าน
ก็มันมีบ้านอยู่นี่ไงก็นี่ไงก็บ้านเก่าเราก็อยู่ตรงนี้เองไม่ใช่ไงตรงมาร์กเนี่ยเห็นปะ
ฟังมึงหนีก่อน
อุ๊ยอุ๊ยไอ้เชี่ยกูเกือบตายสัตว์
ปั๊มยาเลยสัส
เลือดเลยสิบเองกูโดนอีกนัดนึงกูตายเลยเนี่ย
ปั๊มยาไอ้จ๊อบน้ำมันหมด
ไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เหี้ยมันกินน้ำมันจังวะไอ้จ๊อบน้ำมันกูได้ตั้งหกสิบไอ้เหี้ยมันกินน้ำมันจังวะ
ว่ากูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย กูตาย
ไอ้เหี้ยกูขอโทษไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าเครื่องบินกินน้ำมันอะไรขนาดนี้ไอ้เหี้ย
แล้วมึงไม่บอกกูว่าไอ้เหี้ยกูก็จะได้ผลิตน้ำมันให้มึง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อเหี้ยอะไรกินน้ำมันชิบหาย ไอ้เหี้ย
กว่ากูมาเกิดใกล้ที่เดิมอีกอะ
ไก่เล่นน้ำก่อนไหม
ดู
มีน้ำด้วยไอ้เหี้ย
เออ
กู้ กู้ มีน้ำทะเลแล้วมีสระว่ายน้ำทำเพื่ออะไรวะ
สุด
ปีนดูดิไปไปไปโอ้ อะไรนอนอ่ะ
อืม เพื่อ
เฮ้ยฮอหายลำหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ยมันรีเหรอเดี๋ยวไปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหายลำหนึ่งเฉย
ตบใครปะ
ไปไปเจ้าวัดแล้ว เมื่อกี้เห็นสองลำมันหายลำหนึ่งไอ้เหี้ยรีเป้านะ อืมใส่มาให้ทั้งหมด
กูใส่ให้ด้วย
มา เร็วๆ อุ้ยโอ้โหตั้งห้าร้อยจ็อบ ขึ้นมายังมึงจะนั่งข้างหน้าข้างหลัง
น่ะ
เออ กดอัลเทอร์เนตมองได้นะ ว้าว ต้องบินสูงๆก่อนวะบินยากอยู่
ต้นไปในในเกาะนู่นดิไปปลา airdrop ในเกาะ ตรงที่ไม่มีคนอ่ะตรงที่คนมายากๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม
มันมีบ้านคนดิ
มีตรงไหน
กูเคยเคยเกิดได้ไหนเห็นไหม
เออใช่ว่ะมีบ้านคนนี่ว่ะ
ไปเกาะที่ไม่มีคนไหมล่ะ
อืม
เกาะไหน
เกาะไหนก็ได้บินดูอ่ะ
จอดบ้านมันไหมจอดบ้านมัน
ป่ามีป้อมปืน
เฮ้ย ซ้ายมือมีคนเห็นไหมไอ้บ้านใหญ่ซ้ายมือเราอ่ะมันมีคนด้วย
แล้วมึงจะวิ่งไปมึงจะไปหามันทำไมมึงก็โดนบ้อมมันยิงหรอกนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
มัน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 ยิงจอกยิงหอกมันยิงจอกเพื่อน
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เหลือร้อยหกสิบเลยกูบอกแล้ว
ใจเย็นเพื่อนมันขับเนี่ย
เฮ้ย บ้านนี้ละลายป่าวะ
นะ
ไปจอดดิตรงบ้านเนี้ย
ได้ได้ได้
เนี่ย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 
เออ
บ้านนี้ละลายเดี๋ยวโดนเลทวะ
ดูดิมึงดูดิมึงดูดิเปิดตาดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยจอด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 
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หอนะเฮ้ยกระตุกได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยมีคน
คอมคอม จอดนะกูจอดนะ
ตรงนู้นมี ตรงนู้นมีฮอตรงนู้นมีฮอ
ตรงไหน
ข้างข้างบนบ้านนู้น
กูจอดนะกูจอดนะโอเคจอดนิ่งมากสวย
ไปบนบ้านนู้นมีฮอเห็นปะ ระวังมีคนเปิดออกมานะ
เออว่ะ ไปจอดบนบนบ้านไหมล่ะให้กูจอดให้มึงลงแล้วมึงขับหอมา
กูขับไม่เป็น
ได้ไหม เฮ้ย
ไอ้ใครยิงวะ
เฮ้ยมันอยู่อยู่แต่นั้นเรือเรือเรือ
ฮะ
เออมันจากเรือ เสียงเสียงมาจากเรือ
โหล
อ่ามาไงน้องมา
อืม
พี่ได้เครื่องบินแล้วน้อง
ย้ายบ้านยังพี่
ยัง
เออเออ
เราเองมาอยู่เนี่ยถึงจะย้ายเนี่ย
กำลังอยู่ อืม
โดนยิงตายไม่รู้ตั้งหลายรอบ โอ้บ้านโดนเลทแล้วเฮียไม่มีของเหลือหรอก
เอาโดนเลทเหรอ
บ้าน
บ้านบ้านคนอื่น
บ้านวัด
อู้แต่สวยมากเลยอู้เออว่ะมันเข้าใจออกแบบบ้านไว้เฮีย เข้าใจ
ไอ้เฮียกดออกตรงนั้น
เนาะไอ้เฮียดูมันเขียนป้ายดิ เข้าใจออกแบบบ้านมากเลยอะ เข้าใจออกแบบบ้านให้เขาเลดอะ เนาะเอ้ยสวยดีว่ะไอ้เจ้าทำเงี้ยดูง่ายมากเลยเฮียกูเล่นสบายเลยถ้าทำแบบเนี้ยตรงนี้เก็บระเบิดตรงนี้เก็บ เอ พี ห้า
นะ
เจ๋งว่ะเออยิงก็เล่นสบายเลย ไอ้เฮียคน
ไปไปเอาฮอ
เอาง่ายๆเลยคนคนเลดนี่คือแบบอิ่มอะจ๊อบเข้าใจไหม
ให้โยนเลยปะเนี่ย
ไอ้ ฮะ
ให้โยนเลยปะ
มึงจะทำอะไร
โยนแอร์ airdrop อะ
ได้ฮอข้างบนบ้านนั้นก็จอดได้นะก็เอาฮอใหญ่จอดแล้วก็เอารถฮอเล็กมาเอาไหม
ได้ดิ
เออไป
เดี๋ยวกูขับมาก็ได้
มึงจะขึ้นไปด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่กูขอเอาของเก็บฮอใหญ่ก่อน
มันจะระเบิดแล้วนะถ้ากูพลาดมาตายโหงหมดนะ เอาหอไม่ได้ละมันมาจากฝั่งบ้านเสียงอะ
เฮ้ย ไปไปเถอะ
มึงนั่งข้างหลังใช่ไหม
อยู่ไหนกันนะ
จ๊อบมึงเออมึงนั่งอย่างงี้เหรอ
เออ อืม
โอเคเพื่อนสู้ๆนะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เรือฮอเราเคลื่อนยากนะเพื่อนเวลาเราหนีมันจุกยาก เฮ้ยขวามือข้างล่างนะจ๊อบ
เออเห็นละมึงระวังโดนยิงฮอเราใกล้พังละ
เออเออมันขับยาก มันเฉียงหนึ่งข้างนะมันขาดสมดุล
ม้าไม่ใช่คน
โล
อ๋อคนนะ ว่าไงน้อง
เฮ้ยเฮ้ยลองลองไปดูดิลองไปดูฮอมันดิ
เปล่าเปล่าเจอคน
อ้าว
เผื่อไปฮอมัน
ก็เสียงปืนมาจากฝั่งนั้น
เอ้ยไม่ต้องไปก็ได้
เออ
ไปหาฮอลำใหม่
เออเออเออไอ้จ๊อบ เอาฮอคันนี้แหละไปไรมาขนาดนี้แล้ว
เออเสียหลัก ไม่ใช่กูลงเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูบินไม่เป็นนะ
เอาเออเราบินก็ได้แล้วเดี๋ยวกูไปรับ
ถ้าถ้าพังอ่ะ
มึงเคลื่อนเมาทีละนิดนะ
เออได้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 
มารับหน่อยมารับหน่อย
เออเออรับไอ้นี่ดีกว่ารับไอ้นี่เขามาเอาฮอมัน
เออไปเดี๋ยวกูมาเอาเองกูเอาเองกูเอาเองกูเอาเอง
เออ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 
ไอ้เหี้ย
เจ้ามึงตายไหม
เห็นกู
มึงตายไหม
เอ้ยมันยิงกูไอ้เหี้ยโวไอ้สัตว์
ตายไหม
ไอ้โวไอ้คุยเอ้ย เกือบตายไอ้เหี้ย
ไอ้วันนี้กูตายรอบสามรอบเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวร้อนว่ะ
เอาระเบิดเหรอ่ะ
ฮะ
เอาระเบิดอ่ะพี่
ใช่ตายเพราะหอสามรอบแล้ววันนี้ คอนเทนต์เหรอ
เออ
มันขับยากไอ้ฮอใหญ่เนี่ยไอ้เหี้ย มันหน่วงหน่วงกว่าฮอเล็กอีก ป้าป้าป้าเรา
แล้วของกูก็เยอะอะ
ป้าป้าเพื่อนมาเรา reset ทำบ้านกันดีป่ะเดี๋ยวมันจะไม่ได้การเคลื่อนตัวละ
ไม่
เนี่ย เนี่ยทางขึ้นไหนนะ
เออ
มึงไปดูกล้องวงจรปิดไป
เออ
เออ อ่ะมึงเปิดยังเดี๋ยวกูจะออกไปมึงเห็นกูไหม
ได้ปะเออกูดูให้แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ที่ถ้าถ้าถ้าวงวงกล้องวงจรปิดอาหารได้ที่ก็แจ๋วเลยมึงว่าไหม
มีฮออยู่ข้างบน พี่ผมลงมาแล้วผมลงไปผมลงผมลง
ไอ้จ๊อบไม่คนเปิดไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบ
ผมลงผมลงผมลง
อ๋ออ๋อแบงค์ไอ้เวนเอ้ยพี่ตกใจหมดน่ะ
ผมลงมา ข้างบนมีฮอจอดอยู่นะ
ไหนอะ
ขโมยไหมขโมยไหม
นี่นี่ตามผมมา
เออโอเคโอเค
ไปยิงบอทอ่ะพี่ต้องยิงบอทให้หมดอ่ะ
จ๊อบจ๊อบเอ้ยแบงค์แบงค์ไปก่อนไรจ๊อบไอ้จ๊อบเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยจ๊อบอ่ะเร็วแบงค์มาแล้วไปเร็ว
ไหนใครมีธนูอะ
พี่จ๊อบมีกระสุนเท่าไหร่ มีกระสุนเท่าไหร่
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ผมคิดไม่ได้
ว่า ปืนถ้ามึงมีปืนงั้นอันตรายใช่ไหมเลย
ใครมีผ้ามีธนูอ่ะใครมีผ้ามีไม้มาทำธนูให้หน่อยดิ
ผ้ามีไหมมีเลยไม่มีเลย
นี่นี่นี่มานี่มานี่
แบงค์แบงค์ออกจากข้างนอกอ่ะให้
ไม่
ไป
กูไม่มีกูไม่มีธนู
เอา ผมไม่มีไม้ดิ
ไม้อ่ะ
มีแต่เนี่ยใส่น้ำมันไปได้เลยแหละ
ได้ดิ
ไอ้เจ๋งไอ้เฮียมันคิดได้ไงวะกูมาทำไมกูไม่สำสำรวจ
อ่ะ ใส่น้ำมันก่อนจะใส่น้ำมันให้
มีน้ำมันด้วยเหรอ
ไปเลย
หรือใครขับ
นะครับอ่ะได้ได้หมดอ่ะ
พี่พี่ขอขับดิ พร้อมยัง
ไปเลย
แล้วไปปูนป
เอ้ยเฮียกูขี่รถไฟในูรัฐเฉย
น
เฮีย
ตก
ปุ้นปุ้น
ไปกองกองกองแวะวะแวะวะกองกอง แวะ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 
ถอดไหม
มึงเบรกมึงไม่เกรงใจกูเลยเออ
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ไปอีกไปอีกไปอีกพอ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 
เจ็บมากเจ็บมากเลยสวย
แอก
ได้ไหม
เจ็บมากเจ็บมากผมยิงไปสามนัดอะ
สวยมากน้อง
ได้ชุดแก๊ส
ได้ได้กระสุน
ได้ชุดแก๊สอีกอีกสองอันอะ
ได้กระสุนมาสิบห้านัดว่ะ
ไอ้เชี่ยรถไฟนี่เลย
เฮ้ย รีโหลดนี
เฮ้ยรถไฟ่แบบนี้มันใส่น้ำมันตรงไหนวะกูโอเคนะ
ขอผ้าแบบนึง
อ๋อ
ไปต่อปะเนี่ย
ได้ผ้าปะ
มีมีมีจะเอาไปทำอะไร
พี่มีผ้าอยู่นะห้าสิบ
จะเอาไปทำอะไร
ผมมาพันแผล
จอกจังวะ โดนยิงได้ไงขับรถไฟยังไงให้โดนยิง
ไม่มีเคมเหรอไปต่อไหม
ไปเลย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 
อันอันนี้เกียร์หนึ่งนะ อันนี้เกียร์หนึ่งอันนี้โลเกียร์หนึ่ง
ไปเลย เกี่ยวแบบซิงๆมาแก
เนี่ย ได้คนขับได้ แต่ว่าพวกที่ใส่เกียร์อยู่เอาแบบซิ่งๆเลยไหม
เอาแบบเมื่อกี้อย่าซิงๆเลยโอเค
เอา high high speed turbo inter ไปเลยเพื่อนถอยดิเอฟพีที่นั่นดิให้มันขับ auto เราอยู่ข้างหลังเออ ถอยถอยไปถอยหน่อยเออ จับวู้ฮู้
อืม
นี่ไง ไม่มีใครขับเว้ยรถไฟไร้คนขับ
ใช่อ่ะ
เฮ้ยเอ้ยข้างหน้ามีบท
ไม่แวะป่ะแวะป่ะ
ข้างหน้ามีบท
โอ้ยไม่แวะไม่แวะไม่มีอะไรเลย
โอเค
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เดี๋ยวพี่นั่งก็ได้เอา
โอ้ โอ้โอ้มันยิงแม่นว่ะ
พี่เอาแบบแรงๆครับเอ้ยนั่นแรงๆเลย
บูทแล้วพี่บูทแล้วน้อง
ไปไหนเนี่ยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้มันเลี้ยวไม่ได้รถไฟอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่เทนหยานแล้ว
จางหยาดตอนนี้อยู่จางหยาด
เราจะไปไหนอะ
ไม่รู้
เออจางหยาดนี่หว่า
เฮ้ยเราเรารถไฟนี้มันวิ่งในน้ำนี่มึงไม่รู้เหรอมันอยู่ในถ้ำอ่ะ
เออใช่เป็นไงน้ำ
ไอ้เหี้ยสุดยอดเลยคนเราแม่งทำได้ไงวะ